สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อต่อดอกอีกตัวหนึ่งมาแนะนำท่านผู้ชมค่ะ ทีนี้ว่าเสื้อตัวนี้เขาจะต่อดอกแต่ว่าตรงคอเนี่ยค่ะเขาทำโซ่ขึ้นเนาะเป็นคอปาดคือปาดมากๆเลยค่ะ ทีนี้ตรงตรงเนี้ยค่ะ สังเกตว่าดอกนี่นะคะเขาทำวนรอบเลย อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะสิบสองดอก รอบนี้นะคะ รอบอ่ารอบรอบวงแขนเลยนะ แต่ว่าตรงแขนเนี่ยค่ะเขาต่อออกมา คือท้องแขนเนี่ยก็คือชนกันนิดนึงเนี่ยค่ะต่อดอกออกมาก็คือต่อออกมาอีกประมาณหนึ่งดอกค่ะ ตรงเป็นวงแขนนะ ส่วนตัวตัวชายเสื้อเนี่ยค่ะเขาแหวกเขาแหวกข้างอ่าเพราะว่าเขาทำเสื้อเป็นเสื้อตัวยาวนะ เสื้อตัวยาวแล้วก็แหวกข้างเพื่อให้อ่าก็ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ จะใส่กับอ่าอะไรก็ได้นะ ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นเสื้อลำลองหรือใส่ทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะผมว่าก็สวยดีนะ ตรงที่ตรงที่แหวกข้างนะคะเนี่ยค่ะแหวกข้าง ดอกเขาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอก หกดอก ก็จะเป็นเสื้อชายยาวนิดหนึ่ง จะเป็นเสื้อค่อนข้างพอดีตัวนะคะ เสื้อตัวนี้นะ เป็นเสื้อค่อนข้างพอดีตัว บุภาเห็นแบบแล้วเออน่ารักดี เพราะว่าตรงตรงแขนเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำต่อดอกตรงตรงรอบคอนี้ให้ได้ก่อนนะคะ รอบคอให้ได้ก่อน ตรงท้องแขนน่ะเหลือตรงท้องแขนตรงด้านข้างนะคะ ก็คือเป็นอีกดอกหนึ่งเนาะ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าจะเอาความกว้างขนาดไหน เพราะดูจากลักษณะดอกเขาเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะประมาณของนางแบบนี้นะคะ แผ่นแผ่นหลังเนี่ยน่าจะสี่ดอกเนาะ สี่ดอก แต่อย่างของเรานี่ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าแต่ละคนรูปร่างไม่เท่ากันนะ ก็ลองต่อดูแล้วกัน แล้วก็เทียบกับตัวเองดูค่ะ ทีนี้ด้วยลายนี้ก็เป็นลายที่ไม่ยากค่ะ แต่ว่าหลายคนอาจจะขี้เกียจมานั่งทำเอง ก็เดี๋ยวมาดูบุภาทำเนาะว่าเออลายนี้ทำทำแบบไหนค่ะ ตัวนี้เป็นแบบมาจากของต่างประเทศนะคะ จะไม่ใช่ คือด้วยบุภาจะดู คือเขาจะมีมีแบบเสื้ออย่างเดียวค่ะ แต่เขาไม่มีวิธีถักนะ เขาจะเป็นภาพภาพเสื้อถักเฉยๆ ทีนี้บุภาเห็นสวยก็จะเอามานั่งทำ บางทีก็ไม่ได้ไม่ได้เสื้อตรงปกของเขาหรอกค่ะ ก็เป็นก็เป็นเป็นไอเดียก็มาทำของเรา ต่อเป็นชุดแสกบ้างชุดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ว่าจะจะได้ตัวไหนนะ แต่อันนี้ว่าจะถักไว้ใช้สักตัวหนึ่ง เพราะว่ามีมีไหมอยู่เยอะพอสมควร แต่ของบุภาส่วนใหญ่ถักก็จะเป็นชุดกระโปรงค่ะ ชุดกระโปรง เดี๋ยวเรามาดูลายถักกันค่ะ อันนี้บุภาถักรีดแล้วนะคะ ตัวนี้รีดรีดรีดแล้วเนี่ยค่ะ เป็นไหม mini cotton นะคะ ก็ก็ดอกก็จะใหญ่ประมาณนี้ นี่นะคะ ดอกใหญ่ประมาณนี้ สี เขาเรียกสีอะไรเนี่ย สีม่วงอมเทา สีม่วงอมเทานะ อันนี้จะเป็นไหมของนกกระยางค่ะ ม้วน เขาเรียกไหม mini cotton นะคะ ถ้าถ้าสั่งซื้อ mini cotton เป็นไหมนกกระยาง คือบุผาชอบใช้ม้วนละสามสิบกว่าบาท แต่ของเขาสั่งต้องสั่งทีละหกม้วนเนาะ ทีนี้ บุผาว่าจะถักสีนี้ก็เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วก็มาดูกันว่าจะจะได้เสื้อแบบไหน สีนี้บุผาซื้อมาเยอะอยู่ค่ะ สิบกว่าม้วน ก็น่าจะถ้าเป็นชุดชุดกระโปรงก็น่าจะได้ เพราะว่าสั่งไหมมาเยอะ เข็มบุผาใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่นะคะ ใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่นะ เดี๋ยวมาดูมาดูลายถักกันค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่หกนะคะ โซ่หกนะ ปรับโทรศัพท์ตั้งนิดนึง ตอนนี้ไหมมันจะนุ่มมากนะคะ ไหม mini cotton เนี่ย แล้วก็มีน้ำหนัก ถักเสื้อผ้านี่บุผายังไม่ผิดหวังสักตัวหนึ่งเลย คือไหมดีมากค่ะ ใส่ไม่คันไม่ร้อน ก็คือ คือโฆษณาให้เขาไปเลย คือใช้ดีจริงๆ <laughs> ในบรรดาที่ใช้ไหมมา ก็คือไหมนี้ดีสุดนะ ในในบรรดาเพราะบุผาชอบใช้ไหมพรม คือเป็นไหมที่ถักให้เด็กอะเนาะ มันก็เลยแบบนิ่มใส่สบาย ตรงนี้นะคะ ก็ก็ปักตัว X ลงไป ตะกี้โซ่หกนะ แล้วก็ปักตัว X ลงไปเนี่ย สิบหก สิบหกครั้ง อันนี้หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกครั้งนะคะ แล้วก็เกี่ยว ตรงที่มันไม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บ หรือตัดออกก็ได้ บางทีก็เก็บไม่หมด อันนี้โซ่โซ่สามนะคะโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องนะคะให้ได้ให้ได้สามหลักนะ หลักที่สอง หลักที่สามพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะสามหลัก รวมกับไอ้ที่โซ่โซ่สาม เว้นหนึ่งช่องค่ะ สอง สามหลัก คือให้ได้ตรงนี้แปด แปดเหมือนแปดกลีบอะค่ะแปดกลีบ โซ่สาม สามโซ่นะคะเว้นหนึ่งนะ แต่ไหมนี้เขาจะนิ่มค่ะจะนิ่มมาก เกี่ยวก็ระวังเพราะว่าบางทีมันจะมาไม่หมด เวลาเราเกี่ยวค่ะ ไหมจะแตกอยู่ อันนี้ใช้เข็มเบอร์สามนะคะเข็มเบอร์สาม เสื้อตัวนี้ก็ตกไหมถ้าเป็นไหม mini cotton เนี่ยค่ะก็น่าจะประมาณ หก หกม้วนได้ หกม้วน ถ้าตัวไม่ใหญ่มากนะ แต่ว่าถ้าตัวใหญ่ของบุผาก็อาจจะเพราะเสื้อตัวยาวเนาะ ก็น่าอาจจะถึง ประมาณหกถึงแปดม้วน ม้วนละสามสิบกว่าบาท สามโซ่นะคะที่ต่างกัน เว้นหนึ่งช่องนะคะเนี่ยนะเว้นหนึ่งช่อง มันจะถี่ๆกันหน่อย ว่าตะกี้เราปักตัว X ไปสิบหกครั้งนะคะสิบหกครั้ง เราให้ได้แปด คือลายบางทีลายก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกค่ะแต่ว่า ดูภาพรวมนะภาพรวมของเสื้อ พอถักออกมาเป็นตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะจะสวยไม่สวย นี่ปักลงในโซ่นะคะ ตรงที่เริ่ม แปดไหมหนึ่งสองสามสี่แปด ต้องนับก่อนที่ขึ้นรอบต่อไปนะคะทีก็มีลงเจ็ด พอตรงนี้โซ่สามอีกครั้ง ก็ปัก ตรงในหลักเนี่ยค่ะให้ได้สองหลัก ตรงในช่อง คือตรงนี้จะต้องได้หกหลักนะคะหกหลักนะ ปักลงไปนี่ให้ได้หกหลัก อันนี้กันอ้า แล้วก็สามโซ่ ระหว่าง ตรงนี้ ช่องละสองหลักค่ะ ไหมนี้ถักนิ่มมือนะคะ นิ่มมือ เดิมทีบุภาสั่งมาทำ หน้ากาก หน้ากากถัก อืม ก็เลยลอง ก็ ก็เห็นนิ่มดี แต่ว่าช่วงที่หน้ากากมันขาดตลาดนะคะ ก็เอามาทำ แต่ตอนนี้เราซื้อเอาง่ายกว่านะ ถักวนรอบนะคะ สามโซ่เว้นระหว่างกลีบ นะคะ มันเหมือนฝนจะตกเนาะ แต่ยังไม่ตก ก็เดือนนี้ก็ฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วเนาะ ก็หลายคนก็ มีอาการป่วย ป่วย อ่อนๆ อืม กินพาราเอาเวลาป่วย ผลกระทบของบุภาวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ที่จริงของประกันสังคมเขาให้ฉีดก่อนแหละ แต่ว่ายังไม่ไป ก็คืออยากฉีดกับโรงพยาบาล เพราะว่าเป็นเบาหวานค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเกิดฉีดแล้วน็อก มี อัน จะเป็นไป ก็จะได้แอดมิดเขาเลย กับโรงพยาบาลเลย คือถามว่าก็กลัวไหม ก็กลัวอยู่นะ เพราะว่า ก็ข่าวคนตายก็มีเนาะ เราก็ หลายคนก็ไปฉีด แต่ส่วนใหญ่มันเป็นอาการของเขาบอกว่าการ ปรับของวัคซีนนะคะ คือยังไงก็ต้องมีอาการอะ บุพาไปฉีดวัคซีนปอดอักเสบมา ก็จะมีอาการ วันแรกก็ ก็ช่วง สามสี่ ชั่วโมงก็ยังไม่เป็นอะไรอะพอบ่ายๆมาก็จะเหมือนเป็นไข้น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พออีกวันหนึ่งก็เอาเรื่องอยู่ พอวันที่สามอะแขนแทบยกไม่ขึ้นเลย <laughs> แขนมันจะหนักๆ ก็จะเหมือนเรามีอาการเหมือนเราเราเป็นไข้อยู่สามวันค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ไม่ค่อยอยากอาหารด้วยนะ ไม่ค่อยอยากอาหาร แล้วต้องหาของเปรี้ยวๆไว้กินค่ะ หาของเปรี้ยวๆไว้ อืม กินของร้อนๆ กินมาม่าอย่างเงี้ย มาม่า มาม่าต้มยำ ของร้อนๆ เปรี้ยวๆ ถ้าเป็นไปได้ก็หยุดพักผ่อนก็ดี ช่วงที่ ของบุพาก็ยี่สิบห้าก็ เราก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหยุดมันก็จะได้พักหน่อย แต่เขาบอกว่าให้กินน้ำเยอะๆ ก่อนฉีดหลังฉีด แต่ว่าท่านผู้ชมก็คงหลายหลายท่านก็คงไปแล้วแหละ แต่หลายท่านก็ยังกลัวอยู่นะ แต่ระหว่างตอนนี้คือ ระหว่างกลัวตายเพราะวัคซีนกับตายเพราะโควิดมันพอกันนะ <laughs> ก็เลยต้องต้องฉีด ถ้าไม่ฉีดนี่เราก็ ความเสี่ยงมีเพราะว่าทำงานนอกบ้านค่ะ ถ้าอยู่ในบ้านก็ไม่เป็นไร อันนี้ดูตามมือไปนะคะ ก็คือรอบที่รอบแรกในสามหลัก รอบที่สองในหกหลัก ระหว่างระหว่างหลักกันเนี่ยสามโซ่ โซ่ระหว่างหลักสามโซ่ อันนี้ พอรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ รอบสุดท้าย สามโซ่ แล้วก็ปักแต่ละโซ่ แต่รอบนี้จะเพิ่งอันนี้นะคะ ไปรวบทีเดียวนะ นี่นะคะ ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปรวบตรงหลักทีเดียว ชอบใช้ไหมพรมค่ะ มันถักได้ไวดี นี่นะคะ รวบ นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้าเสร็จตรงนี้ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ เป็นหลักสั้นๆนะ ตรงนี้นะ ดึงจังหวะเดียว หลักสั้นๆ จังหวะเดียวนะคะ ห้าโซ่ รอบนี้แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็ก็ครบค่ะ แต่อันนี้ถ้าดูภาพรวมดอกใหญ่ๆก็สวยดี นะคะ รวบ ห้าโซ่ อันนี้พันหัวเข็มตรงกลาง ดึงครั้งเดียวนะคะ อันนี้พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วดึงครั้งเดียว เราไม่ต้องการหลักยาวค่ะ หลักเตี้ยๆ ไหมของอินโดค่ะ เวลา เวลารีดอะ ถักแล้ว เวลารีดมันก็เรียบนะคะ แต่ไหมมันหนัก <laughs> รีดแล้วเรียบอยู่ แต่มันก็จะไม่นิ่มเท่ากับนกกระยางนี้ อันนั้นตกม้วนละ ห้าสิบบาท อืม ก็ถักได้ ถักเป็นชุดกระโปรงค่ะ ความทนทานเยอะ พวกนี้นะ ไหมมัน มัน ไหมมันจะไม่เส้นเล็กไง ไหมเส้นใหญ่ มันมีหลายเส้น พักนี้ก็ไม่ค่อยได้มาลงคลิปเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าถักเสื้อให้มันเป็นตัว ก็จะสังเกตว่าบุภาก็จะได้เสื้อ ตัวใหม่ๆมา มาให้ท่านผู้ชมดู คือเอาเสื้อที่ถักแล้วมาให้ มาลองใส่ มาใส่ให้ดูค่ะ มาใส่ให้ดูว่า เออ ที่เราถักไว้ใช้นะคะ โอ้ย อันนี้ ที่เราถักไว้ใช้นะ พอถักเสร็จนี้ค่ะ มันก็ใช้งานได้ อืม บางทีลายก็ไม่ได้ยาก ลายง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรามีเสื้อหลากหลายตัวใส่เนาะ อืม คือ คือเอาเป็นว่าถักให้มันใส่กับเราได้ค่ะ ให้ ให้เราใส่ได้ เพราะอันนี้ไม่ได้ถักขาย ตะคริว อยาก อยากถักทุกลายค่ะ ที่ ที่ ที่เอามาลง แต่ว่า <laughs> มันไม่ได้เนาะ ไม่มีเวลาพอ บุภาก็เลือกลายไหนที่ง่าย ก็จะสังเกตลายไหนที่ง่ายก็จะออกมาเป็นตัวเสื้อได้ ได้ไว <laughs> ถ้าตัวลายไหนที่ยากก็ นานก็จะได้เสร็จ ก็จะเสร็จเป็นตัว แต่ถ้าเสื้อสลับสีที่เป็นสีๆนั้นนะ อันนั้น อันนั้นเสร็จไปเพราะมันถัก มันถักง่าย ถักแป๊บเดียวเสร็จ นี่นะคะ รวบ ตามมือไปก่อนนะคะ อันนี้เข็มใช้เข็มเบอร์เบอร์สามนะคะ เข็มเบอร์สาม ไหมพรมมินิคอตตอนตานกกระยางค่ะ เสื้อตัวนี้ตกถ้าไหมมินิคอตตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณ หกถึงแปดม้วน อืม แต่ถ้าเป็นไหมพรม ไหมพรมก็อยู่ประมาณสามม้วนนะ เพราะว่ามันแขนสั้นเนาะ ประมาณสามม้วน ถ้าไหมพรม มันใช้ไหมเยอะอยู่ค่ะ เพราะมันเป็นตรงตรงกลีบนะคะ ใช้ไหมเยอะอยู่ อันนี้โซ่ห้านะคะ ดีว่าอาทิตย์นี้ ไม่ร้อน สบายสบาย อยู่บ้านสบายมากเลยอากาศดี แป๊บๆก็ครึ่งปีแล้ว เดือนนี้ก็เสียภาษีแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเลื่อนมาให้ภาษีบุคคล ของปีที่แล้ว เขาเลื่อนมาให้ จ่ายภายในเดือนนี้ บุภาก็ยืดมา ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ ที่เขาหัก ที่หักไปแล้วเนี่ย มันไม่พอ <laughs> คือให้เขาหักไว้ไม่ไม่เต็ม คือเอาตัวนั้นตัวนี้ไปลดหย่อน พอไปลดหย่อนแต่เราพอลดหย่อนจริง เราลดหย่อนไม่ถึงเนี่ยค่ะ ก็ต้องไปจ่ายเพิ่มให้เขา เพราะว่า เงินเดือนเราถูกหัก เอ้ยภาษีเราถูกหักในแต่ละเดือนน้อยกว่าความเป็นจริง อืม ก็ต้องมาจ่ายเพิ่ม ปีที่แล้วก็เสียภาษีก็สักประมาณ แสนสามได้ ทั้งปีนะภาษี ก็เสียดายอยู่เนาะอืม อันนี้ ชน นี่ชนตรงนี้นะคะ แล้วก็เหลือรอบสุดท้าย เดี๋ยวเกี่ยวมานิดนึง อันนี้มันมาอยู่หลักตรงกลางนี่ อันนี้ทำมุมนะคะ ทำมุม โซ่สาม ตรงนี้พันหัวเข็มให้ได้สามหลักค่ะ สามหลัก ตรงนี้ที่จะทำมุมไปต่อกันนะคะ โซ่ห้า อ๋อ อันนี้โซ่สิบ อันนี้โซ่สิบนะคะ สิบโซ่นะ ปักลงที่เดิมอีกสาม สามหลัก แล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้านะคะตรงนี้ ให้สังเกตตรงกลางนี่สามห่วงนะคะสามห่วง แล้วเราก็มาต่อตรงนี้ ตรงมุมนี้ นี่นะคะตรงหลัก ลืมดูโทรศัพท์ สามหลัก เดี๋ยวบุพาจะต่ออีกสองอีกสองสองมุมนั้นจะไปต่อให้ดู สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ อันนี้เราถักเวลาถักต่อดอกนี่นะคะก็ต้องถักไปต่อไปนะคะถักไปต่อไปจะถักเป็นดอกๆแล้วเอามาต่อกันไม่สวยนะ เวลาไปต่อเราต้องไปเย็บต่อหรืออะไรต่อกันแบบนั้นไม่สวยค่ะต้องถักไปต่อไป ตามมุมนะคือคนที่มาใหม่คือบุภาเคยเป็นค่ะตอนที่ทำใหม่ๆมันต่อยังไงบุภาก็ถักเป็นดอกๆไว้เลยอะ แล้วพอต่อเอ้า ก็ต้องเอามาเย็บกันแล้วก็ ไม่สวยเลยค่ะ ตอนใหม่ๆเราเข้าใจแบบนั้น เพราะแต่ก่อนมี เราก็ดูไม่เป็นเนาะอืม ดูไม่เป็น โซ่ห้า ไหมพรมมันจะยืดได้ได้อีกนะคะเพราะว่าตอนตอนเรา ตอนเราถักนะคะมันก็จะ ไหมงอๆอยู่ใช่ไหมคะ แต่พอรีดมันยืดได้อีก เดี๋ยวมุมนี้เราจะต่อแล้วนะคะ อันนี้โซ่ห้า สีนี้จะถักอยู่ค่ะน่าจะถักลายนี้แหละแต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวถ้าเสร็จเป็นตัวแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดู สีมันสวยอยู่นะเขาเรียก ฟ้าครามหรือไงเนี่ย โซ่สิบ แต่ว่าเวลาเราทำโซ่โซ่ห้านะคะ แต่พอตรงโซ่ห้าเนี่ยค่ะ เราจะต้องเป็นสองโซ่ <laughs> งงไหม ทำไมเป็นสองโซ่ เออ นี่นะคะ แล้วเราก็เกี่ยว สองโซ่ เพราะตรงตะกี้มันโซ่ห้า โซ่ห้าใช่ไหมคะ ตรงที่มาต่อกัน ก็จะทำลายให้ดูนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าตัวให้ดูนะ ต้องไปศึกษาเอาจากคลิปท่านอื่นนะคะ มาเอาแบบเสื้อของบุปผาไป แล้วก็ มาดูวิธีถักลาย แบบเสื้อถักลายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วิธีเข้าแขนเข้าคอก็ต้องไปศึกษาดูเนาะ จากท่านอื่นที่เขา ลงคลิป อันนั้นเขาเก่งเขาอาจจะมีทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำได้เองเนาะ อันนี้บุปผาก็ เวลาน้อยที่จะมานั่งทำตรงนั้นไม่ทัน คือก็เอาตรงนี้ไปก่อน สามโซ่ต่อ โซ่ห้า ทำ YouTube มันต้องมีเวลาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าของบุปผาเนี่ยก็คือเหมือน เวลา เป็นบางส่วนเหมือนงานอดิเรกซะมากกว่า ไม่ได้ คือไม่ได้ขนาดที่แบบให้เวลาเขาเต็มที่ค่ะ เวลาเราเต็มที่ยังกับงานอยู่ อันนี้ก็ พอจะถักลายไหนก็ เอามาลงประมาณนั้น คือเป็นผลพลอยได้จากที่เราถัก ก็เลยยังคลิปก็ยังไม่ได้เยอะมาก อืม และการเรียนรู้ก็ยังไม่ได้เต็ม
โอ้ยไม่ได้ไม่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 ทุกวันเลยนะ ไม่กินข้าวสายนะ แพงเราสี่ห้าร้อยแม่ ใช่เครื่องมันเบา
นี่นะคะ นี่ก็ครบ พอครบแล้วก็ตัดไหม ไหมเขาจะแตกนะคะ นี้นะ ไหมจะแตกนะ นะคะ อีกฝั่งหนึ่งรีด อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้รีดนะคะ ก็จะดอกเป็นแบบนี้ จะถักสีขาวก็ได้นะ พอดีของบุภาจะกำลังถักสีขาวอยู่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไหมไม่พอ แต่ไหมอันนี้มันมีเยอะอยู่ เนี่ยค่ะบุภาว่าสวยดีนะ สวยดี ถ่าย ถ่ายแบบไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยเขาทำรอบ ตรงแขนที่ทำรอบไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ รอบวงแขนตรงบนก่อน อืม แล้วก็มารอบตัว แล้วก็เปิดไว้ตรงตรงวงแขนข้างล่างนะคะ เปิดไว้เป็นวงแขนใต้ท้องแขนเนี่ยค่ะ เป็นท้องแขนนะ แล้วก็ค่อยต่อแขนออกมา นี่นะคะ คือทำ เรา เราต้องต่อลองของเราดูค่ะ ว่าเราจะเอากี่ดอกดีนะ เพราะอันนี้ดูจากลักษณะเขาหกดอกค่ะ รอบ รอบคอเนี่ย เท่ากับของเขาสิบสองดอก อืม สิบสองดอก ทีนี้อย่างของบุภานะ สิบสองดอกไม่อยู่ค่ะ เล็กไป ไม่ได้ ก็คือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ก็ลองทำกันดูค่ะ เอาแบบนี้ไปดูเนาะ ลองทำกันดู ถ้าเห็นคลิปบุภาดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ